แต่ว่าสุภาพขึ้นมาติดแต่ไทย
โอ้มันอยู่ที่จิตใจคนเราอะไรก็ที่จิตใจของเรานะคะ ไม่คิดอะไรมากมาย นั่นเห็นไหม เห็นไหม อ่า เอานะน้องเพชรน้องพลอยขึ้นไปแล้ว
คนหลังพี่เพชรเล่าสาวบุ๊บบุ๊บบุ๊บ
ไปสาธุปู่ข้างบนลุกไป จ้า ขึ้นไปก่อนเลยลูกขึ้นไป
เรียกดึงมา
คนคนกับบางคนก็มักจับ ลงมาตามยายมา มา
เย็นวันนี้นะคะ
พี่นิรินมาแล้ว
ว้าวคนนี้ก็สวยสวัสดีค่ะพี่เพชรพี่พลอย
พี่นิรินสวัสดีค่ะ แม่อยู่ไหนอ่ะ
น้องเพชร
ไปไป ไปเลย ไม่ต้องกลัวปายายพาไปกลับปลูกก่อน
กลัวนะพ่อกลัว
นั่นไงไงไฟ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 ไปไฟกัน อ๋อ อ๋อ แต่ก็กลัว กลัวพี่คนนั้นกลัวเหรอ
สวัสดีค่ะหรือยังสวัสดีค่ะหรือยัง
ก ลัวพลังเหรอลูก ไม่กลัวพี่คนนั้น
แม่
คน
หวัดดีครับเอาพี่เด้อ
ที่ผมสีทองใช่
โอ้กลัวสีทอง
อ่า กลัวผม
อ๋อ
เขากลัว
เด็กกลัวเธอ
กลัวตั้งแต่เจอตั้งแต่ข้างล่างเลย
กลัว
กลัวทอม
กลัวทอม
ไม่ได้บอกนะกลัวทอมนะ
กลัวนะ
ไม่ใช่
ไม่กลัวนะไม่กลัวหรอกลูกพี่เขาไม่ได้ทำอะไร
ใช่หรอกเพราะว่าเด็กมันเปื้อนแล้ว ไปสวัสดีพระเล ไปไปเลย ไปทางคุณแล้ว
กลัว อาพี่นี่ไปไหน
พี่ลินอยู่ข้างบน เอาเสียงผู้หนึ่งอยู่ข้างล่างสิ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่กับพี่ลิน
กลัว กลัว
งานของมันหรอ
เนียน สำหรับ
ตา เจ้าไปเอาเพิ่มเพื่อนมา เอากระเป๋านมมาด้วยเอาขวดนมแล้วก็นมใส่มาเรียบร้อย
นั่ง นั่งทำอะไรคะเด็กๆสาวๆ
เออนั่นแหละพอไปยังเดียว
มาเร็วมาเร็ว